สิ่งประดิษฐ์ทำความเย็นและความชื้นที่ต้องมีสำหรับบ้าน ชุดหัวฉีดละอองน้ำระเบียงสวน การทำให้เป็นละอองรดน้ำกำจัดฝุ่นระบายความร้อนแบบอเนกประสงค์ ละอองละเอียดประหยัดน้ำประสิทธิภาพ การควบคุมเซ็นเซอร์วัดปริมาณน้ำฝนอัจฉริยะเพื่อควบคุมปริมาณน้ำที่ต้องการ ท่อป้องกันแสงแดดและป้องกันการแข็งตัวที่ทนทาน นอกจากการรดน้ำดอกไม้แล้วยังกำจัดฝุ่นและระบายความร้อนได้อีกด้วย ติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะ ราคาพิเศษมีเวลาจำกัดซื้อกี่ชุดแถมฟรีกี่ชุด ของมีจำนวนจำกัดไม่พอใจยินดีคืนเงิน สิ่งประดิษฐ์ที่ต้องมีในการทำความเย็นและให้ความชุ่มชื้นสำหรับบ้านสเปรย์นาโนฉีดพ่นอย่างสม่ำเสมอไม่เป็นสนิมหัวฉีดแบบปรับได้ สามารถใช้สำหรับระบายความร้อนชายคารดน้ำสนามหญ้ารดน้ำดอกไม้กำจัดฝุ่นระบายความร้อนบนถนนและอื่นๆ ชุดหัวพ่นหมอกน้ำใช้ในสวนกำจัดฝุ่นระบายความร้อน ต้นทุนต่ำติดตั้งง่าย สิ่งจำเป็นสำหรับครัวเรือน ชุดหัวพ่นหมอกรดน้ำลดอุณหภูมิสเปรย์น้ำทำงานได้ดี ประสิทธิภาพการรดน้ำสูงปริมาณน้ำเฉลี่ยประหยัดน้ำติดตั้งง่ายหัวฉีดถอดได้ใช้งานง่ายวัสดุ พี วี ซี คุณภาพสูงสามารถอยู่ได้นานถึง สามสิบ ปี ชำระเงินหลังได้รับสินค้าสามารถเปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายใน เจ็ด วันรับประกันคุณภาพ